การใช้งานเว็บไซต์ด่านแรกคือต้องสื่อสารกับผู้ใช้ หลายแห่งจึงเน้นความสวยงามใส่ลูกเล่นเยอะดึงดูดคนที่เข้ามา แต่ความเยอะก็ไม่ใช่เรื่องดีนะคะ คนใช้คอมพิวเตอร์ไม่ได้มีแค่คนปกติ ยังมีผู้พิการที่ต้องการหาข้อมูล ซึ่งผู้พิการหลายคนก็พบกับอุปสรรคในการใช้งานค่ะ คนตาบอดหลายคนใช้คอมพิวเตอร์ได้อย่างคล่องแคล่วด้วยโปรแกรมช่วยอ่านหน้าจอ ดังนั้นคนทำเว็บก็ต้องคิดถึงพวกเขาด้วยค่ะ หลายเว็บไม่ได้คำนึงถึงผู้ใช้กลุ่มนี้ขาดความเข้าใจสิ่งที่เรียกว่า Web Accessibility ที่เป็นหัวใจของเว็บยุคใหม่ หลักการก็คือออกแบบหน้าเว็บให้ง่ายๆ ให้ทุกคนใช้ได้เท่าเทียมกันตามมาตรฐานของ ดับเบิลยู ทรี ซี ไม่ว่าจะเข้าจากอุปกรณ์อะไรก็ได้ หรือเบราว์เซอร์อะไรก็เข้าได้ รวมถึงแม้จะมีข้อจำกัดของร่างกายก็จะยังเข้าไปใช้ได้ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเกมกรการย้ำสัตธรรมวันนี้เกมมาอยู่ที่นี่งานที่จะทำให้ทุกๆคนรู้ว่าช่องว่างระหว่างความแตกต่างในสังคมในการเข้าใช้เว็บไซต์ของเราจะแคบลงครับ ครับผมในงานวันนี้นะครับเราพูดกันถึงเรื่องของการพัฒนาหรือว่าการที่จะทำอย่างไรนะครับให้เว็บไซต์เว็บไซต์ของเราเนี่ยเข้าถึงจากทุกคนในสังคมได้วันนี้เกมอยากจะถามพี่จอยว่าเรามีวิธีการอย่างไรอะครับพี่จอยที่จะทำให้เวลาเราสร้างเว็บไซต์หนึ่งเว็บไซต์หรือเราจะมีการพัฒนาเว็บไซต์อย่างไรที่จะทำให้กลุ่มคนหลายๆกลุ่มรวมถึงผู้พิการทางสายตาผู้พิการทางการได้ยินเหล่านี้ครับผมเข้าถึงเว็บไซต์ของเราได้อะครับ
ค่ะก็จริงๆในการพัฒนาเว็บไซต์ให้เหมาะสมสำหรับทุกคนเข้าถึงได้เนี่ยก็คือเรื่องที่สำคัญหลักๆก็คือเรื่องของการวางโครงสร้างให้เหมาะสมหนึ่งคือเรื่องของลำดับของเนื้อหาอ่าอันนี้ต้องเรียงลำดับให้ดีว่าอะไรมาก่อนอะไรมาหลังอะไรคือส่วนที่สำคัญของเว็บไซต์นะคะนอกจากนั้นก็คืออย่างเช่นที่บอกว่ามีเรื่องของผู้พิการทางสายตาอ่าตรงนี้ก็คือต้องดูว่าเอ๊ะ อะไรที่ผู้พิการทางสายตาเข้าไม่ถึงอ่าแต่ลองนึกว่าข้อความที่เป็นรูปภาพล่ะเอ๊ะอันนี้เขาจะสามารถรู้ได้ยังไงว่ารูปภาพเนี้ยคือรูปภาพอะไรซึ่งการจะทำให้มันได้มาตรฐานพวกนี้ จริงๆเราสามารถไปศึกษาข้อมูลบนเว็บไซต์ที่มีอยู่ได้นะคะโดยที่โครงสร้างมาตรฐานที่เอาว่าเป็นพื้นฐานละกัน
ครับ
นะคะก็จะเป็นอย่างประเทศไทยตอนนี้ก็ based on ตัวที่ชื่อว่า ดับเบิลยู ซี เอ จี สองจุดศูนย์ นะคะซึ่งกำหนดโดย World Wide Web Consortium นะคะตรงนั้นเขาก็จะมี guideline เอาไว้ให้ว่าในการทำเว็บไซต์เนี่ยควรจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะแล้วก็รวมถึงมีเครื่องมือที่ช่วยในการ validate เบื้องต้นให้ด้วย
สวัสดีครับ ตอนนี้เกมอยู่กับอาจารย์โจ้นะครับ อาจารย์จตุพลนั่นเอง สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำตัวก่อนละครับ
ครับ ผมจตุพล อุท่าทองนะครับ เป็นหัวหน้าฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศและสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนตาบอดนะครับ สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะฮะ
อาจารย์ครับ ถ้าเราต้องการที่จะทำเว็บไซต์ของเราให้เป็น Web Accessibility เราจะเริ่มต้นยังไงดีครับ
จริงๆเราก็ต้องเริ่มต้นจากการหาความรู้ก่อนนะครับว่า ข้อมูลต่างๆที่เราจะนำมาพัฒนาเว็บเราเนี่ยควรจะมีอะไรบ้างนะครับ เบื้องต้นก็คือเราควรจะไปดูเรื่องของ ดับเบิลยู ซี เอ จี ก็คือ Web Accessibility Guideline ยิ่งบ้านเราตอนนี้ก็มีการประกาศใช้มาตรฐานเว็บตัวนี้แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับ ในส่วนของสมอเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็สามารถไปหาข้อมูลได้ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ถึงมาวางรากฐานของเว็บเราว่า เราจะเริ่มต้นทำจากจากตรงไหนทำยังไง แต่ว่าพอเราเริ่มออกเริ่มออกแบบปั๊บเนี่ย ในส่วนของดีไซเนอร์ในส่วนของ Developer ในส่วนของอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็ควรจะมีหาข้อมูลให้ให้สามารถที่จะทำได้ไปในทิศทางเดียวกัน มันก็จะสามารถทำให้ให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงได้ไอ้เว็บตัวเดียวกัน โดยที่เราไม่ต้องไปแยกเว็บนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีความแตกต่างในสังคมในตรงนี้
อืม โอเคครับอาจารย์วันนี้ขอบคุณอาจารย์โจ้มากครับขอบคุณครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ